คนเป็นแม่พี่ใครจะอยากพาลูกไปอันตราย มันไม่มีหรอกค่ะแต่เราเลือกไม่ได้พี่เรา ลำบากทุกเรื่องอ่ะ พูดยาก เออต้องชวนพี่พัดไปลูก น้องเดินแล้วน้องไม่อยากเดินไปกันสองคนอ่ะแต่ชวนพี่พัดไปด้วย ไม่รู้อ่ะ
แล้วบ้านย่าเขานี่แบบทำอาชีพอะไร
ก็ทำน้ำยาง
อืม
พี่มันมาเลยลูก โอ้ยไม่อยู่ไม่ได้หรอกแกดูน้องเนี่ยน้องร้อน มาเร็วเอาเดินยัก เดี๋ยวรอโทรศัพท์ อยู่กับพี่นั่นแหละ เออทันได้ไปทีนะ มาเร็วค่ะ ก็ไปส่งอาหารกับลูกค่ะแต่ว่าเหมือนกับมันจำเป็นอะเพราะว่ามันไม่มีคนดูเขาแล้วเราก็ต้องพาเขาไปด้วยแล้วจังหวะนั้นอะ เราส่งอาหารเสร็จพอดีกำลังจะกลับมารับรายการใหม่แล้วทีนี้ฝนมันตกลงมาพอดีค่ะแล้วก็เสื้อกันฝนเราก็ไม่ได้เตรียมไปแล้วทีนี้ก็ถามลูกว่าเออเขาเย็นไหมอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าน้องดาวเย็นค่ะแม่อะไรแบบเนี้ย ก็เลยถอดเสื้อให้เขาเพราะว่าเสื้อเรามันก็น่าจะช่วยให้เขาไม่เย็นได้
แล้วโดยปกติคือเราต้องพาลูกไปทุกครั้งหรือยังไงคะในการที่แบบส่งอาหารตอนเนี้ย
ก็ พาไปเกือบทุกครั้งค่ะแต่ว่าคนผู้หญิงที่เห็นในคลิปจะไม่ค่อยพาไปเท่าไหร่เพราะว่า บางทีจะให้เขากลับไปอยู่กับย่าเขาอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่า จะพาไปหลักๆก็คือจะมีลูกชายคนกลางอะค่ะ คืออันเนี้ยเขาจะไปด้วยตลอดถ้าหลังจากเลิกเรียนแล้วอะไรแบบเนี้ยก็คือจะรับเขาพาไปด้วยแต่พาไปก็จะไปแบบวิ่งระยะใกล้ๆอะไรแบบเนี้ยค่ะถ้าไปไกลๆก็มาฝากพี่ไว้บ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ไม่ค่อยได้อยากพาไปมากเพราะกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรแบบเนี้ยเพราะมีเหตุการณ์เคยเกิดขึ้นแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วโดยปกติเรามีการ save ลูกอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีให้เขาใส่หมวกบ้างค่ะแต่ว่าเขาจะชอบถอดบ่อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยเลี่ยงที่แบบจะพาไปให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะพาไปได้เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องหาเงินเลี้ยงลูกด้วย แล้ว คือเราเลิกกับพ่อของลูกแล้วเราก็ไม่มีรายได้อะไรแบบเนี้ยค่ะมันจำเป็นทุกๆอย่างเพราะว่าคนเลี้ยงลูกก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบเนี้ยค่ะเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราก็ต้องพาเขาไปด้วย ค่ะ
เลือกได้เราอยากพาลูกไปกระเตงแบบขับรถส่งอาหารอย่างนี้ไหม
ไม่เลยพี่หนูถ้าเลือกได้มีคนดูลูก หนูก็ไม่อยากพาลูกไปพี่มันอันตราย คนเป็นแม่พี่ใครจะอยากพาลูกไปอันตราย มันไม่มีหรอกค่ะแต่เราเลือกไม่ได้พี่เรา ลำบากทุกเรื่องอ่ะเออ พูดยาก